ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเที่ยวงานบุญประจำปีปิดทองไหว้พระนมัสการรูปเหมือนหลวงพ่อพระครูแบนอิสระวังโสและหลวงพ่อเป๋ณ วัดโคกสุขตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันอาทิตย์ที่ 16 และวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันแรม 4 ค่ำและวันแรม 5 ค่ำเดือน 3 มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน ภายในงานทางวัดโคกสุขได้จัดให้มีลานบุญลานกุศลขอเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อไหว้พระปิดทองนมัสการกราบขอพรรูปเหมือนหลวงพ่อพระครูแบนอิสระวังโสและหลวงพ่อเป๋และร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์งานในภาคกลางคืน
เฮฮัชชา แสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกคณะอานนท์ธานี
ฟังคำราชาจงรีบเข็นละคาขอดละคอน
พระเจ้าค่ะ
นำทัพกลับสู่ นครไม่เกิดลางสังหรณ์ตายห่า จงยกทัพใหญ่หมายใจขยับ บอกให้โนดยกทัพโยธา
รับด้วยกล่าวพระเจ้าค่ะ
วันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์งานในภาคกลางคืนชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกคณะอดีเทพฟ้ารุ่ง
อยากจะเก็บ ไปซ่อม อยากจับหัวใจ เอาได้ มาเย็บ ถึงแม้ จะเจ็บ ก็ยอม
ปะทะการแข่งขันชกมวยไทยศึกรวมน้ำใจบ้านโคกสุขมวยเริ่มชกเวลา 20 นาฬิกาเปรียบมวยวันที่ 2 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปจองร้านค้าวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 ติดต่อสอบถามได้ที่คณะกรรมการของทางวัด อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันอาทิตย์ที่ 16 และวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 ขอเชิญร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเที่ยวงานบุญประจำปีปิดทองไหว้พระนมัสการรูปเหมือนหลวงพ่อพระครูแบนอิสระวังโสและหลวงพ่อเป๋ณ วัดโคกสุขตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา หยุดเวรกรรม เอาธรรมะยึดเหนี่ยว องค์พระศาสดา พ้นพลอย ภัย ไร้ซึ่งแล้วทุกโศกทั้งชาตินี้ชาติหน้า บุญที่ทำจะหนุนนำดวงชะตา ให้สูงยิ่งกว่า ชั้นฟ้า